สวัสดีครับกองเชียร์ทีมชาติไทยทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมครับ วันนี้เจาะเป้ากีฬาขอร่วมแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่สามารถคว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมหางโจวประเทศจีนมาครองได้นะครับ โดยตบลูกยางสาวไทยนะครับเอาชนะตบสาวดาวทองเวียดนาม สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้า สิบเก้า ต้องบอกว่า แหมเป็นวันเสาร์ที่ชื่นมื่นเหลือเกินครับนอกจากสายฝนจะโปรยปลายลงมาในทุกพื้นที่แล้วพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่อยู่ทางบ้านนี่โอ้โหรับชมติดหน้าจอเลยทีเดียวเลยครับ ต้องบอกว่ากระโดดโลดเต้นในแต่ละคะแนนโอ้โหแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเหรียญทองแดงที่ ตบลูกยางสาวไทยนั้นคว้ามาครองในครั้งนี้ได้โดยตบสาวดาวทองเวียดนามก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีครับแต่วันนี้เป็นวันของทีมชาติไทยของเราแล้วครับ ก็ได้โชว์ศักยภาพให้เห็นว่าเรายังเหนือกว่าเวียดนามอยู่ ค่อนข้างที่จะมากเลยครับแต่ ตบสาวดาวทองเวียดนามก็ได้แสดงให้เห็นเหมือนกันว่าเขาก็ขยับเข้ามาใกล้เราขึ้นมากทุกทีทุกทีเลยครับ วันนี้เจาะเป้ากีฬาจะชวนทุกท่านครับไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามดูว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรที่ ตบลูกยางสาวไทยนะครับเอาชนะตบสาวดาวทองเวียดนามทีมชาติของพวกเขาไปได้ในครั้งนี้นะครับ หลังจบเกมครับทางแฟนเพจ Facebook วอลเลย์บอลเวียดนามครับก็ได้โพสต์ภาพของทันที่ทันทุยครับกัปตันทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนะครับ และเขาก็สื่อให้เห็นว่า กัปตันทันทุยของเขาอีกครั้งนะครับที่พิสูจน์ระดับของ เขาต่อหน้าคนไทยนักตบที่ทรงพลังของทีมไม่น้อยไปกว่าคู่แข่งไทย เขา ทำให้หน้าตาข่ายมีการโจมตีที่สวยงามเสียดายที่ความพยายามของทันทุย ไม่เพียงพอที่จะช่วยให้ทีมบ้านเราบรรลุผลตามที่ต้องการ เรายังมีนักตบคุณภาพและสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือพยายามปรับปรุงจุดที่ขาดหายไปเหมือนสเต็ปหนึ่งไปสองอีกครั้งหนึ่ง เรามาดูคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามกันครับ ภาษาอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับเนื่องจากใช้ ตัวแปลอัตโนมัติแหละครับในแฟนเพจ Facebook ครับ คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนนี้บอกว่าสงสารพี่ทวยจริงๆนัดนี้ ชนถนนขวางคนไทย เจอไทยตลอดแพ้ตลอด ถ้ายังไม่สู้มือขาสั่น แล้วไปต่อยทำไมก็คงจะบอกว่า แหมแล้วจะลงสนามไปทำไมถ้าไม่สู้นะครับแหมเหมือนกับดูถูกดูแคลน นักกีฬา ชาติตัวเองเลยครับ ขอถามหน่อยครับ แอดชิงแชมป์สโมสรเอเชียเมื่อไหร่ครับ นี่คนนี้มาบอกว่าชิงแชมป์สโมสรเอเชียเมื่อไหร่นะครับ โอ้คงจะอยากแก้มือกับ ตบสาวไทยแหละครับแบบนี้ ก็มีคอมเมนต์มาตอบว่าสิ้นเดือนธันวานะครับ ก็คือปีหน้านะครับ เป็นชิงแชมป์สโมสรเอเชียแหละครับ หลายๆคอมเมนต์ก็เข้ามาแสดงความชื่นชมนะครับ ในนักวอลเลย์บอลของทีมชาติเวียดนามแหละครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาชื่นชมทันที่ทันทุยแหละครับ กัปตันทีมชาติเวียดนามของพวกเขาแหละครับ ทีมไทยยุติธรรมครบวงจรเล่น เล่นได้ดีกว่าทีมชาติเวียดนามนะครับ หลายๆคอมเมนต์ก็ยอมรับในความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ครับ ก็ต้องถือว่า และส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจไปยัง สี่ที ครับ ทันที่ทันทุยกัปตันทีมชาติของพวกเขาครับ ทันที่ทันทุยยอดเยี่ยมในนัดนี้ แต่ฝ่ายต่อสู้ที่ป้องกันนั้นห่วยแตก และยอดเยี่ยม อาจจะหมายถึงเกมรับของพวกเขาค่อนข้างที่จะเสียง่ายไปหน่อยเลยครับ ในเกมนี้ไม่เหมือนเกมที่พบกับทีมชาติญี่ปุ่นครับ ที่พวกเขาได้มาหนึ่งเซตแล้วครับ แฟนบอลและบอลชาวเวียดนามคนนี้บอกว่าหวังว่าชาวเวียดนามและประเทศไทยจะเห็นว่าพวกเขามีอารมณ์เพียงใดนะครับ แน่นอนครับเมื่อทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติเวียดนามครับ มันก็จะคุกรุ่นไปด้วยบรรยากาศของความตึงเครียดนะครับ ของทั้งแฟนบอลและก็ตัวนักกีฬาเองครับ และแน่นอนครับ เจาะเป้ากีฬาก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ถ้าดูโดยรวมแล้วครับก็ต้องชื่นชมทีมชาติเวียดนามด้วยเช่นเดียวกันครับ ที่พวกเขาพัฒนาก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกันกับเราได้นะครับ แต่ก็ ด้วยประสบการณ์ของ ตบลูกยางสาวไทยนะครับ ก็ทำให้ยังเอาชนะไปในนัดนี้ได้นะครับ เวียดนามมีการพัฒนามาในทุกๆแมตช์แข่งขันนะครับ เช่นเดียวกันครับ ทีมชาติไทยของเราก็ คงต้องพัฒนาต่อไปครับ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ในระดับเอเชีย แล้วก็ในระดับโลก ให้ใกล้เคียงกับทีมชั้นนำ มากยิ่งขึ้นนะครับ เจาะเป้ากีฬาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ นักกีฬาวอลเลย์บอลไทยทุกคนนะครับ แล้วก็นักกีฬา ตัวแทนทีมชาติไทยทุกคนนะครับ ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ในทุกๆแมตช์แข่งขัน เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่แพ้เลยครับ แล้วก็ ยินดีกับผู้ที่ชนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ของเราด้วยครับ หากทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรติชม กันเข้ามาครับ เราจะนำความคิดเห็นของท่านไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปของเราในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ